ไม่มึงบอกว่า
สวัสดีค่ะ
แบบมันก็มันก็มีคนเล่นอยู่นะลองเล่นดูไหม
ลองเล่นดูก็ได้
โอเค
นี่ two player มันมีแบบ pair สองกับ pair หนึ่งอะเต้
แพรแพรอะไร
นี่ไงมึงดูอ่ะของอ๋อ
พาร์ท
part เหรออ๋อของกูไม่มีตัวทีอ่ะ
<laughs> แพร
ของกูไม่ไม่มีตัวทีอ่ะเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวกูแคปให้ดู
อะไรอ่ะ
มึงมึงอีนี่มันจะรอเสียบมันจะรอเสียบมึงมันจะรอเสียบไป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 
หนึ่งสองสามเต้
เอ้ย
ไอ้เชี่ยออกมาออกมาออกมา
ออกมาออกมาไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
ไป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 เต้เอ้ยเต้เข้าเร็ว
ไปไปอีกูเข้าไม่ได้เอาได้แล้ว
เข้าได้แล้วนี่
อ๋อขอโทษด้วยนะคะคนเต็มค่ะขอโทษจริงๆค่ะบ๊ายบายเฮ้ยมาแล้วยินดีต้อนรับนะคะสู่เกม Evelyn น้องอันอันชวนเรามาเล่นคือจะบอกว่าอัดไปหลายคลิปมากแต่ว่าไม่ทำสักทีอ่อมขี้เกียจตัดขี้เกียจตัดคลิปแต่ว่าอยาก release คลิปนี้มากเดี๋ยวจะพยายามตัดขยันตัดคลิปให้แล้วก็จะลงให้ดูเล่นเกม Evelyn ดีกว่ามาหรือยังวะเฮ้ย
นึงนะ
อาจจะมาไปดีกว่าเฮ้ย She not human เหรอ
เต้
กดอะไรกูกด no กูมามาแล้วมาแล้วกูกด
มึงมายัง
no
อุ้ยเชี่ยหน้ามึง
เล่น อะไรทำไม <laughs> ทำไม
มึงเปลี่ยนหน้าเหรอ
ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะไหนขอดูหน่อยส่งมาให้ดูหน่อย
เป็น
ไม่หน้ากู
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ไม่กูหน้านี้อยู่แล้วเออ
อ๋อเหรออีสัส
มึงทำแล้วกูตกใจเลย
ใจวะปะ เฮ้ยทำไมออกไปไม่ได้
หากุญแจเหรอโอ้ได้จ้าได้อยู่จ้าใครบอกไม่ได้ห้องเยอะมากอุ๊ยอันอัน
เฮ้ย เฮ้ยมึงเห็นมึงกูป่ะเอ้ยต้องอัดหน้าจอแล้วมึงเล่นในไหนอะเดี๋ยว
อืม กูกูเล่นในคอมกูอัดอยู่กูอัดอยู่ก๊อกแก๊ก
อ๋อเหรอเออเออมึงอัด
มามาเข้ามาเข้ามาคือกูอุ๊ยเหี้ยอะไรวะ
มันมีมันมีอะไรก็ไม่รู้จานแตก
จานแตกจานแตกเออใหม่มากคือ Mimic อะเราเล่นเฮ้ยกูมีพายเอาไปทำอะไรวะหลุดอะหลุดว่ะไม่ใช่กดอะไรได้บ้างวะกดอะไรไม่ได้เลยพายเหรอ
เอาไปแดก
พายให้ Evelyn ได้ Evelyn ก็อยากกินพาย
อ๋อมัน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 กดมันกดเอาเหรอ
ได้เมื่อกี้ฉันเจอพายอีอันเสียงประ
น้ำ ต้องทำอะไรเนี่ย
เสียงประตูอีอันเสียงประตูเสียงประตูให้เปิดน้ำ
ไม่รู้
ปาปามึงไป
มันกดเปิดไม่ได้
ไปที่อื่นปาไปที่อื่นปะอะไรอะไรแต่ไม่มีไม่มี
อืม
ใน
อ่ะ
ในห้องนี้ดูสิ
ทำไมเข้าไม่ได้เลย
เปิดไม่ได้เหรอมึงก็ต้องเดินขึ้นไปปะไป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 เฮ้ยมีจดหมายขออ่าน To be โอเคเข้าใจละเป็นว่าอี
ทำไมได้ยินเสียงตลอดเลยอ่ะ
ก็เสียงน้ำ
หรือต้องทำอะไรกับข้างล่าง
ไม่น่านะคะคิดว่ามึงมันเปิดไม่ได้สักประตูเลยอะ เปิดได้ปะ
เออใช่ไม่ได้
เอ้า ทำไม่ทำ
อาจจะต้องไปด้านล่าง
เราจะต้องกลับไปด้านล่างแล้วก็เจอ มันชื่ออะไรนะอีฟลินว้า
อิฟลีนอุ้ยมืดจัง
มืดจังเพิ่มแสงสักหน่อยเพิ่มแสงสักหน่อยแต่งแต้งแต้มเติมเติม ห้องแรกห้องแรกห้องแรก
เฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบ เฮ้ยเนี่ยกูติดกูเดินติด
อะไร
เฮ้ยแปลก
มึงเดินติดประ มึงเดินติดประตู
ๆอ้าวเหรอ
โอ๊ยนี่ไงอะไรเนี่ยสซิงพลัส
กด อุ้ยแม่
อะไร
มึงมึงถืออะไร
กูถือที่
ไปไปปี
ที่นี่ไงได้แล้ว
เออ
อุ้ย
อุ้ย
แม่มึงแตกอีกแล้วทำอะไรเขาของเก่งเนาะ <chuckles>
เอออีฟลินอี
เอากุญแจ กุญแจอัดกุญแจกุญแจ
เอเออไม่ใช่ เอเอเวอลินอุ้ยไม่น่าเลยเนี่ยเอเอเวอลิน
เสียงดังมากเอางี้อีเวลินเลิกโวยวายก่อนคือตอนเนี้ย
นี่หรือเปล่า
ใช่ปะ
มึงขายห้องนี้ปะ
เปิดไม่ได้อะคุณแม่ โอ้คือเวลาเราได้คีย์สำคัญแหละอีเวลินจะโผล่ดังนั้นเรารู้ทันเว้ยมันเปิดไม่ได้อะข้างบนปะวะไปข้างบนดิคือตอนนี้เสียงเกมดังมากกูกลัวกูกลัวอัดเกมออกมาแล้วแบบเสียงเสียงกูจะเบาเหมือนตอนเล่นมีม
จริง ติดที่อะไร รถสิ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยที่น่ากลัวมาก ไม่สนรถ
ว้ายอยู่นี่นี่เอง
ว้ายแปรงฟัน
อุ้ยส้วมเหม็น ไม่
แปรงฟันของอีเวลินเก็บ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
กูต้องแปรงฟันไหมยังไงหรือว่าใช้ซอฟ
กูต้องกูต้อง หรือพี่ต้องแปรงฟันให้น้องหรือยังไง
อ้าวแปรงฟันหายไปแล้วอะ
มาเอาไปเก็บไว้นั่นไงมึงแปรงฟันเสร็จจะทำอะไรต่ออาบน้ำปะเหมือนเราต้องมาจำลองใช้ชีวิตแบบอีเวลินเนี่ยทำไมอ่ะว้าย ผ้าหล่น
เกิดอะไรขึ้น
ผ้าหล่น
ถ้าหลุดงั้นเก็บ
บู บลูทูธบัตรเหรออุ้ยอีบ้านอีนี่รวยนะ
วิเลิศ
มีมีแปรงสีฟันบลูทูธด้วย
เอ้ยมันมันมันเหลืออีกอันนึงเหลือแปรงสีฟันอีกอันนึงลองเปิดเปิดตรงเปิดตู้ได้หรือเปล่านะ
ของพ่อของแม่หรือเปล่า มีอยู่ข้างบนปะวะ คือน้องอีเวลินพี่
ทำอะไร
พี่อยากช่วยอยู่แต่พี่ตี้อ่ะเข้าใจปะ ถ้าเช็ดถ้าเช็ดหนูไม่ใช่ถ้าคนหนูตรงนี้เหมือนเปิดได้นะ
หรอ
มาเปิดให้หน่อยดิตรงนี้เนี่ยทำไมกูเปิดไม่ได้วะ
กูก็เปิดไม่ได้
มันเหมือน มันเหมือนกดได้อะทำไมต้องต้องสั่นสั่น
หรือ ตัวเราผิดผิดแปลกเหรอไม่น่าใช่
ต้องสั่นสั่นเหรอหรือยังไงวะไม่นะ ถังขยะนี้ก็เปิดได้นะหรือทำยังไงคือตอนนี้ไม่ใช่อะไรกดรัวๆเลยอีเวลินบอกหน่อยไม่รู้จริงๆอะเนี่ยคือ
มันไม่มันคล้ายๆ Mimic อะแบบว่าไม่บอกอะไร แต่ว่ายัง Mimic ยังกดได้ไงอันนี้กดอะไรไม่ได้
เราต้องอะไรว้ายเจอแล้ว
เฮ้ย
Yellow
แล้วกูกดตั้งนาน
Toothbrush
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โวยวายอีอีโวยวายอีกแล้ว ไหนดูดิอันนั้นกุญแจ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 นี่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 
เตะเหรอ เลิศเลิศไปไปไปห้องไหน
ด้านล่างปะ
มันมันเขียนว่าอะไรอะ
มันเขียนว่า main bedroom มึงว่า bedroom จะอยู่ล่างหรืออยู่บน
bedroom อยู่ด้านบนไม่ใช่เหรอ
อ่ะลองดูลองดู
อันนี้มัน living room นะ
รู้ได้ไง
ห้องนั่งเล่น
ไม่ไม่รู้รู้ได้ไงว่ามันคือ living room มันเขียนป้ายเหรอ
ไม่ไม่ได้เห็นแค่ดูทรงมันน่าจะเป็น living room
อ๋ออ่ะให้เดาสองห้องนี้คิดว่าห้องไหน
น่าจะห้องนี้นะ เมนห้องนอน
โอเค บ้านวิกลคนประหลาดไม่ถูกนะจ๊ะอยู่ห้องนี้
รู้ ไหน
ว้ายแอบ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 มึงมึงว่าอีเวลินจะโผล่มาทางไหน
เลิศ I don't know คืออะไรฮะ
ใช่สะ สะดุ้งนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
อ๋อ
<laughs> โอเคโอเค
เว้ยเอ้ย
โอ้อะไรอะไรอะไร
ตาแดงอะไรอะไรอะไร
ตากุ้งยิงปะคะให้ช่วยไหม
เมื่อกี้มีอะไรก็ไม่รู้ค่ะตาสีแดงเจอ
อ่ะ
angel ค่ะไว้ไหน
เฮ้ยหรือว่าอันนั้นหรือว่าอันนั้นช้างตาแดงปะ
เอ้ย
อุ๊ยอะไร
อะไรเอ้ยด้ามจับนิรภัยจับอะไรเนาะ
อันนี้ป้านี้ป้านี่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 
เอ้ย
มึงอีเวลินจะโผล่มามึงระวังปึ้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 งมึงลองปึ้ง
เจอกุญแจหลักละ
ไม่มี ลองไปห้องนั้นไหมห้องห้องท้ายสุดอะปึ้งไหมปึ้งไหมมุสาวาไหมมุสาวาไหมไม่มุสาวา
ไม่ได้มุสาวาปึ้งอ่ะไม่มีไม่มี
ปึ้งไหมอ้าวประตู
มุสาวาปึ้ง
ประตูปึ้งกูอะดิ
อ้าวเสียงอะไรอ่ะน่าจะสนุกดูท่าสนุก
ว้าย น่ารักจังเลยเอียนตอนที่ห้องนั้นมันดังปึ้งอะคืออะไรมึงเปิดผ้าห่มเหรอ
ไม่นะไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มัน
I don't know
มันปึ้งแล้วคือปึ้งมั่วซั่วมากกูตกใจ
อุ้ยเต้มันให้จำอ่ะ
ตายแล้ว
มันให้จำแคปอีดอก
Remember ไม่เป็นไรค่ะมันมีระบบที่เรียกว่า capture อยู่ไม่จำเป็นต้องที่จะต้องจำนะจ๊ะ
Remember ค่ะ
but we not remember the story
จริง
ถ้าไปทำให้แฟนใครดันมารู้สึกดี
เอ้ย
ขำขำตลกตลกแม่แต่กูก็ระแวง
เสียงหัวเราะแอ๊บแบ๊วเกิน
คนเขาดูออกนะคะ
เสียงอ๋ออ๋อนี่ไงไอ้เปิดอะไรเปิดอะไรเปิดอะไรเอียนไปดูให้หน่อย
อีเต้ไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่กุญแจกุญแจหยิบเลย
อ๋อ เปิดหน้าต่างเหรอ
ไม่ไม่นี่หยิบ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 กุญแจข้างในไม่ <laughs> กุญแจ
กูหยิบไม่ได้อีสัส
อ่ะกูหยิบเองเอียนเตรียมเตรียมปึ้งนะเตรียมปึ้งมุสาวาปึ้งไม่มี
ปึ้งไม่มีไม่มี
เฮ้ยมึงมันหยุดอีอันมันหยุด
ไหนอีดอกไม่เห็น
นี่ อีดอกนั่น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 ตุ๊กตาหายเอียนตุ๊กตาหายเบลอ
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มึงมึงมึง โอ้โหคือกูรู้สึก
ว้าย
ทำไมจะไปไหนจะไปไหนมาให้กูจับดีๆ
จะไปไหน
ไปไหนจะไปไหน
มึงได้กุญแจห้องอะไร
น่าจะห้องด้านล่างนะคะคุณนะนั่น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 วิ่ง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 อ่า
ก็เสียงน่ากลัวจังวะนี่เหรอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแอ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 บอุ้ย
อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะอันนี้คือ part one เนาะ
เตาผิง อันนี้อันนี้ part one เหรอ part one
เอ้ยมือมันกด take a good look seek the back book ฮะ
เช็ค
teacher see the back book อย่าง
หลังหนังสือเหรอ
ลาก่อนเต้
อะไร ไปด้วย บ๊ายบาย เอมิเลีย ไม่ใช่ เอเวอร์ลิน
ดี
ว้ายเหี้ยแม่งคุย
ไม่ไปก็ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมเอเวอร์ลินมันโวยวายจังเลยวะ มีอะไรก็พูดกันดีๆดิ
ไม่
สิบสามตุลาว้ายถูกวันมาก
ไม่เออเธอ
รู้ไหมว่าประเทศฉันเกิดอะไร แต่ไม่พูดดีกว่า
อันนี้
<laughs>
อันนี้กูออกไปไม่ได้อ่ะเอาไปไม่ได้ตอนไง
เออน้องเกิดมา
ต้องออกทางนี้
อีเดี๋ยวไปเดินซ้ำซีซ้ำซัวสิ เดี๋ยวอีเวอร์ลินก็วีนอีก ทำลายข้าวของอีก ว้าย มึงเราต้องกดอะไรในสมุด
ต้องไหน
เราต้องกด อุ๊ยอุ๊ยกูกดได้
เอ้ยไฟดับ
ยังกูกดได้ ว้าย ว้าย บ้านมีคนคนประหลาด
ไว้ไม่ได้มุสาวาอ๋อนี่ไงนี่ไง
อัน โอ้ยไม่อันอัน
บวกใช่ไหมแป๊บนึง
ไม่อันอัน เราต้องไปจำเลข เราต้องไปจำเลข มันต้องมีเลขที่ไหนก่อนเราถึงจะกดอันนี้ได้
นี่ไง นั่นน่ะสิแต่บวกมันคือสามนะ เฮ้ยเต้เสียงอะไร
มันให้กูกด อ๋อ ให้กดเป็นจำนวนปะ
อืมทำไมมันวองอ่ะ
เฮ้ย
คือมันถูกไหมเนี่ย
เสียงเกมดัง <laughs>
กดอากาบาดออกให้หมดเอาใหม่นะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันดูต้นทางให้นะ เผื่อคามิลล่าเดินออกมา สามศูนย์เจ็ดเก้าหรอ
ไอ้ตัวสุดท้ายไม่แน่ใจว่าเป็นเก้าหรือเป็นสี่อ่ะแต่กูกดไปทั้งสองแล้วไม่ได้อ่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้า เจออะไรไม่รู้ เมื่อกี้ไปกดรูปแล้วมันดังตึ้ง กูไม่อยากมอง กูกลัว ออกไปสำรวจกันก่อนไหม คือไม่อยากเดินคนเดียว คือไม่อยากเดินไปกลัว อุ๊ย อีอัน อีอันมานี่ พูดอะไรหน่อย มันเปิดห้องอะไรอ่ะ เอ้า <laughs> อันอันนี่ไง อันนี่ไง มานี่ มานี่
อ๋อไอ้เหี้ยนึงนะอ๋อนี่ไง
สลับกัน
ต้องเป็นสามเจ็ดเก้าได้ต่อเอ่ย
เก้า เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามเจ็ด
วิธีเก้า
หรือเปล่า มึงเรียงผิดหรือเปล่า
เก้าศูนย์สามเจ็ด
ลองดูลองดู เก้าศูนย์สามเจ็ด ไม่ก็เจ็ดสามศูนย์เก้า ลองดู
อ๋อหรือว่าเราต้องกดอันนี้คือเก้าศูนย์ว้ายเหรอ
โอ้โห
อุ้ย
อุ๊ยตาย แล้วเจ๊มาอยู่ตอนนี้เมื่อไหร่คะเนี่ย
ใครใจกว้าง
เราลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันไหมคะ
ตกใจนะคะเอ้าไฟไฟไฟนี่กดตุ๊กตากดตุ๊กตา
อะไรอะไร เต้นหน่อย เต้นหน่อย
ช้างตาแดง
เต้นได้ไหม เต้นได้เปล่า หรือยังไง ว้าย
เอ๊ะ
อัน เพชรว้าย
อ้าว
เพชร หรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
อีอันไม่โหลดเหรอ ของกูเห็นเป็นเพชรนะอยู่เนี่ยเนี่ย
อ้าวเหรอกูไม่เห็น
เดี๋ยว เดี๋ยวกูหยิบนะ
ไม่ใช่มึงเก็บไปแล้วเหรอเออมึงหยิบเลย
ว้ายตาย
ฮะมึงไปไหนอ่ะ
คืออะไร คืออะไร This all makes sense now
มึงหายไป ไหนเต้ อ้าว
ไม่ มันเป็น cutscene cutscene Queen Martha was the queen about หนึ่งร้อยปีที่แล้ว แต่ว่าเกิด อ่ะฮะ after becoming queen เออ หลังจาก หลังจากทำไม Apparent Martha was a witch ว้ายตายแล้ว
มันเขาบอกว่าหลังจากกลายเป็นราชินีเอ้ยแล้วไงต่อ
Event เอาเอาแปลให้หน่อยกูขี้เกียจแปล
Apparent เอ่อ
มันเป็นแม่มดเหรอ
กูกับแปะไม่ออก
โชคดีที่มาต้ามงกุฎ gem back now อ๋อ
อะไรอ่ะ เป็น แม่มด
โอเค
เป็นแม่มด
without the gem on her tiara
เหรอ โชคดีที่เรามีมงกุฎ
her spirit was set free อ๋อ คือเหมือน
without
คือเหมือนอี คือเหมือนอีมาต้าเนี่ยมันยังวิญญาณมันไม่ไปไหนเพราะว่าเหมือนไอ้เพชรตรงมง
อ๋อเพราะมันเป็นเออเออ
เออ เพชรตรงมงกุฎมันหาย ตอนนี้สปิริตมันคงไปแล้วแหละ ขอบคุณกูยัง
มันบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตุ๊กตามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
อ๋อ หรือว่ามาต้าสิงอยู่ใน สิงอยู่ในนั่น แล้วมันเกี่ยวอะไร
เออใช่วิญญาณของมาต้าอยู่ในตุ๊กตา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอเวอลิน
ไม่รู้ but now she take over ได้ครอบครองลูกสาวของฉันตอนนี้เธอได้ครอบครองลูกสาวของฉัน
ฮะ เออ The gem has stopped Martha haunting the door at our house แล้วเอเวอลินล่ะ
ขอบคุณสำหรับ
Now เออนี่ไงนะ Evelyn can rest in peace ฮะ
ฮะ หวังว่าตุ๊กตาจะอะไรหลอกหลอนแล้ว
เหรอ jump scare อัน กูถอดหูฟังก่อนข้างหนึ่ง
ตอนนี้เอเวอลินสามารถพักผ่อนอย่างสงบได้
กูบอก กูบอกเลยนะเหรอ
อ่า
เหรอ โอ้ เอเวอลินแก อุ้ย มึงมันเตะเราออกจากเกมเลย
จริงเหรอ
เอ้ยเฮ้ยมายืนเรียง มายืนเรียง หน้า police หน้า police เอาไปไหน กูอยู่นี่โอเคค่ะก็เดี๋ยว เดี๋ยว part สองเนี่ย เราจะค่อยมาเล่นใหม่ เพราะว่าอ่อมและดึกแล้วก็อีเอเวอลินน่ากลัวเกิน เหมือนจะยังไม่ปล่อยวางด้วย
จริง
ยังไงก็ bye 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 เต้นได้ไหม เต้นได้ไหม
ได้
เต้นได้ไหม
ได้
ไม่ได้วูฮูเต้นไม่ได้ฮ่าฮ่าถึงตัวจะอุบาทว์แต่ไม่เป็นไร
เต้นไม่ได้เหรอ บีบาย
ก็สวยเหมือนเดิม bye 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 bye
บาย หน้าเป๊ะก็โอเคแล้ว
เออ เออ